เอ๊ะยังไง ทาทายังโพสต์เศร้า หัวใจของฉันเจ็บปวด วุ้นเส้นโผล่ถามโอเคไหม ทำเอาแฟนคลับและเพื่อนในวงการบันเทิง แห่เป็นห่วงกันถล่มทลายเลยทีเดียวจ้า สำหรับนักร้องมากฝีมืออมิตาทาทายัง ว่าเกิดอะไรขึ้น หลังเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความเศร้าผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่า หัวใจของฉันเจ็บปวด พร้อมยังได้มีการใส่แคปชั่นเป็นรูปหัวใจสีดำ3ดวงอีกด้วย ซึ่งงานนี้ก็มีเพื่อนในวงการบันเทิง ต่างเข้ามาส่งกำลังใจและเป็นห่วงสาวทาทายังกันเป็นจำนวนมาก อาทิเป้ยปานวาด เมนว่ากอดแน่นๆนะ ต่อด้วยเบนซ์พรชิตาว่ารักนะทา ต่อด้วยสาววุ้นเส้นบอกว่า you okay ด้านสาวทาทายังตอบกลับว่า no baby not okay thanks ซึ่งเรื่องราวจะเกิดขึ้นจากอะไร ก็ต้องรอเจ้าตัวออกมาเปิดเผยเองละกันนะจ๊ะ